บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่ หก อีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในเรื่องการคูณนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับครั้งนี้เราก็จะมาเรียนการคูณนะคะจำนวนหนึ่งหลักแต่เราจะคูณกับจำนวนสองหลักนะคะ จะเพิ่มจำนวนหลักขึ้นมานะคะ เพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จุดประสงค์นะคะสำหรับจุดประสงค์ของเรื่องนี้นะคะ นักเรียนก็จะต้องสามารถคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักได้นะคะ พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะะคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักได้พร้อมทั้งตระหนักถึงความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ ะครั้งที่แล้วนะคะ เราเคยยกตัวอย่างเกี่ยวกับการคูณแล้วใช่ไหมคะ ะการคูณ อย่างเช่นสองคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสองใช่ไหมคะสองคูณสองไปเรื่อยๆนะคะ คูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกเป็นไงคะ ผลคูณมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละสองใช่ไหมคะ ส่วนแม่สามเนี่ยสามคูณหนึ่งมันก็เท่ากับสาม สามคูณสองได้หก อ่าแม่สามมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละสามแม่สี่นะคะ แม่สี่คูณแม่สี่ก็จะเพิ่มขึ้นทีละสี่ไปเรื่อยๆนะคะอ่าแม่ห้าก็เพิ่มทีละห้าแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดแม่เก้านะคะ ก็จะเพิ่มจำนวนทีละ เท่าไหร่คะทีละข้างหน้าที่มันซ้ำกันนะคะ เพิ่มทีละห้าทีละหกทีละเจ็ดไปเรื่อยๆนะคะ อ่าอันนี้เขาบอกว่าไงเอ่ย สูตรคูณแม่สองนะคะ ผลคูณจะเพิ่มทีละสองแล้วสูตรคูณแม่สามถึงแม่เก้า ผลคูณจะเป็นอย่างไร แม่สามถึงแม่เก้าจะเป็นอย่างไรคะ มันก็จะเพิ่มไปทีละ ทีละเท่าไหร่คะ ทีละจำนวนที่มันบวกเพิ่มเข้าไปใช่ไหมคะ แม่สามก็เพิ่มทีละสามแม่สี่ก็จะเพิ่มทีละสี่แม่ห้าแม่หกแม่เจ็ดแม่แปดจนถึงแม่เก้ามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ตามจำนวนแม่เลยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่งงเนาะแม่สองก็เพิ่มทีละสองแม่สามก็เพิ่มทีละสามไปเรื่อยๆถึงแม่เก้า อ่ะเดี๋ยวไปดูนะคะ แม่เก้าแม่สิบแม่สิบเอ็ดแม่สิบสองเป็นไงคะมันก็จะเพิ่มจำนวน เท่ากับตัวหน้านี้เลยใช่ไหมคะที่มันบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะนั่นก็คือการคูณมันคืออะไรคะจำนวนที่บวกซ้ำกันใช่ไหมคะหลายๆจำนวนโดยที่จำนวนที่ซ้ำเนี่ยมันก็ต้องเป็นจำนวนที่เท่ากันนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ สามคูณสี่มันเท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้าเขียนในรูปการบวกเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็คือการนำเอาสี่บวกซ้ำกันกี่ครั้งคะ บวกซ้ำกันสามครั้งใช่ไหมคะ อย่างเช่นการมีลูกบอล สี่ลูกใช่ไหมคะ อ่าลูกบอลสี่ลูกมีอยู่สามกองใช่ไหมคะนั่นก็คือ จำนวนกองก็คือสามใช่ไหมคะแต่ละกองมีกี่ลูกคะมีสี่ลูกแล้วก็นำมาคูณสี่นั่นก็คือนำลูกบอลสามกองกองละสี่ลูกบวกซ้ำกัน เท่าไหร่คะบวกซ้ำกันสามครั้งใช่ไหมคะ อ่ะ เขาบอกว่าหาผลคูณสามคูณสี่โดยใช้สูตรคูณแม่สามหรือแม่สี่ก็ได้แสดงว่าอะไรคะสามคูณสี่มันสามารถหาได้จากอ่า สูตรคูณสองแม่นั่นคือแม่สามแล้วก็แม่สี่นะคะเอามาดูสูตรคูณแม่สามนะคะสามคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับสิบสองอ่าถามก่อนว่าทำไมสามคูณสี่มันสามารถหาผลคูณได้จากสูตรคูณสองแม่คือแม่สามกับแม่สี่คะ อ่าเอาการเรียนจากครั้งที่แล้วมาประยุกต์นั่นก็คือเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าการคูณมันสามารถสลับที่กันได้ใช่ไหมคะแม้สลับที่แล้วผลคูณหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมันก็ยังคงเท่ากันใช่ไหมคะเราจึงสามารถหา เป็นไงคะหาผลลัพธ์ได้จากทั้งสูตรคูณแม่สามแล้วก็แม่สี่นั่นเองนะคะอ่ะอันนี้เป็นที่มานะว่าทำไมเราถึงหาสูตรคูณได้สองแม่นะคะอ่ะถ้าหาจากแม่สามก็คือเอาสามคูณสี่ใช่ไหมคะจะได้ผลลัพธ์เป็นสิบสองอ่ะแล้วถ้าหาจากแม่สี่ล่ะคะก็เอาสี่คูณสามใช่ไหมคะมันจะเท่ากับสิบสองเท่ากันใช่ไหมคะอ่ะ การคูณหาได้สองแม่นะคะเพราะว่าเป็นไงคะผลคูณอ่าการคูณสามารถสลับที่กันได้นั่นเองนะคะ อ่าต่อไปนะคะ มาดูแบบฝึกหัด อ่าอันนี้เป็นการคูณหนึ่งหลักใช่ไหมคะ การคูณหนึ่งหลักให้หาผลคูณต่อไปนี้ อ่าหนึ่งอ่าแปดคูณหนึ่งก็คือการเอาหนึ่งบวกซ้ำกันแปดครั้งใช่ไหมคะอ่าแต่เราเรียนมาแล้วว่าหนึ่งเนี่ยเมื่อมันคูณจำนวนใดยกเว้นศูนย์มันจะได้เท่ากับจำนวนนั้นใช่ไหมคะดังนั้นแปดคูณหนึ่งมันก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับแปดนั่นเองอ่ะแล้วถ้าห้าคูณสองล่ะคะห้าคูณสองเท่ากับ สองคูณห้าใช่ไหมคะอ่ะแต่ถ้าเขียนในรูปการบวกได้เท่าไหร่คะก็คือสองบวกซ้ำกันกี่ครั้งคะบวกซ้ำกันห้าครั้งใช่ไหมคะมันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสองบวกสองบวกสองบวกสอง ห้าครั้งได้เท่ากับ สิบนั่นเองใช่ไหมคะอ่าต่อไปสามคูณสี่มันก็เท่ากับสี่คูณสามเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วใช่ไหมคะว่ามันเท่ากับสิบสอง สามคูณสี่มันก็คือการนำสี่บวกซ้ำกันสามครั้งนะคะมันจะเท่ากับสิบสองนะคะอ่ะนักเรียนดูนะถ้าสมมติเราเขียนห้าคูณสองเราจะมาเขียนสองบวกกันซ้ำไปเรื่อยๆแบบนี้ เป็นไงคะเสียเวลาไหมคะในการหาคำตอบอ่ะถ้าจำนวนถ้าจำนวนเท่านี้มันยังหาได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามันยังเป็นจำนวนไม่เยอะใช่ไหมคะถ้าสมมติครูเอา ห้าคูณ อ๋อไม่ใช่สิเดี๋ยวนะจำนวนเยอะๆสมมติเก้าคูณแปดอย่างเงี้ยเราต้องเอาแปดมาบวกกันถึงเก้าอ่าถึงแปดมาบวกกันถึงเก้าครั้งใช่ไหมคะบวกไปเรื่อยๆเป็นไงคะ ถ้าหาแบบนี้เป็นไงเสียเวลามากเลยใช่ไหมคะแล้วก็หายากด้วยใช่ไหมคะอ่านักเรียนคิดว่ามันมีวิธีไหนมันจะมีวิธีอื่นที่หาได้ง่ายกว่านี้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะคะเป็นเรื่องถัดไปต่อต่อจากเรื่องนี้นะคะเรามาดูการคูณด้วยศูนย์ก่อนนะคะ การหาผลคูณของศูนย์กับจำนวนใดๆนะคะเมื่อกี้เรามีหนึ่งแล้วใช่ไหมคะหนึ่งคูณจำนวนใดๆยกเว้นศูนย์จะได้เท่ากับจำนวนนั้นอย่างเช่นห้าคูณหนึ่งก็ได้ห้า หกคูณหนึ่งก็ได้หกหรือว่าหนึ่งคูณสองก็ได้สองใช่ไหมคะอ่ะแต่เรามาดูถ้าเราหาผลคูณนะคะของศูนย์กับจำนวนใดๆมันจะเท่ากับจำนวน มันจะเท่ากับเท่าไหร่เอามาดูนะคะสี่คูณศูนย์ สี่คูณศูนย์คืออะไรคะการนำเอาศูนย์บวกซ้ำกันกี่ครั้งคะสี่ครั้งศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์มันก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองนะคะอ่ะมาดูนะคะเนื่องจากการคูณจำนวนสองจำนวนเนี่ยสามารถสลับที่กันได้ผลคูณยังคงเท่าเดิมใช่ไหมคะสี่คูณศูนย์มันก็เลยเท่ากับศูนย์คูณสี่อันนี้เป็นการสลับที่ของการคูณนะคะจะได้ว่า ศูนย์คูณสี่เท่ากับศูนย์เหมือนกันเพราะอะไรคะอันนี้มาจาก นี่ใช่ไหมคะสี่คูณศูนย์มันก็คือการนำศูนย์บวกซ้ำกันสี่ครั้งมันได้ผลลัพธ์ก็คือศูนย์ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็การคูณสามารถสลับที่กันได้สี่คูณศูนย์มันก็เลยเท่ากับศูนย์คูณสี่ดังนั้นศูนย์คูณสี่มันก็เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะคะ อ่าเมื่อกี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะแล้วถ้าเป็นจำนวนอื่นล่ะคะ มาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้หาผลคูณต่อไปนี้ จากเมื่อกี้ สี่คูณศูนย์มันเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะอ่ะแปดคูณศูนย์ มันได้เท่ากับเท่าไหร่ก็คือการนำศูนย์บวกซ้ำกัน แปดครั้งนะคะมันก็จะได้เท่าเดิมก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ แล้วศูนย์คูณสองล่ะศูนย์คูณสองมันก็ได้ศูนย์ เก้าคูณศูนย์มันก็ได้ศูนย์อ่ะนักเรียนเห็นไหมคะ จำนวนทุกจำนวนเนี่ย คูณศูนย์มันได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งก็เหมือนกันหนึ่งคูณศูนย์ มันได้ศูนย์นะคะแต่ถ้าหนึ่งมันคูณจำนวนอื่น อย่างเช่นสามมันจะได้สาม หรือว่าห้าคูณหนึ่งมันจะได้ห้า หนึ่งคูณจำนวนใดๆจะได้จำนวนนั้นยกเว้นศูนย์นะคะถ้าหนึ่งคูณศูนย์มันจะได้ศูนย์จำนวนใดๆก็ตามที่คูณศูนย์มันจะได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นสรุปนะคะ นั่นก็คือศูนย์กับอ่าศูนย์คูณกับจำนวนใดๆศูนย์คูณกับจำนวนใดๆได้ผลคูณเท่ากับศูนย์ผลคูณหรือว่าผลลัพธ์นั่นเองนะคะศูนย์เนี่ยไม่ว่าจะไปคูณอะไรก็ตามมันจะได้ศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นศูนย์คูณ สอง สาม สี่ ห้า เก้า อ่าศูนย์คูณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มันก็ได้เท่ากับศูนย์นะคะ ไม่ว่ามันจะคูณอะไรก็ตามนะคะเก้าสิบเก้าคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะศูนย์คูณจำนวนอะไรก็ตามนะคะมันจะได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์นะคะ อันนี้ให้จำให้ดีนะคะระหว่างศูนย์กับหนึ่งอย่าจำสลับนะคะ ต่อไปมาดูนะคะอันนี้เรื่อง การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับ อ่าอันนี้คูณ สิบ ยี่สิบ สามสิบไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบนะคะจุดๆนี้ก็คือสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบไปจนถึงเก้าสิบนะคะการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบนะคะอันนี้ อ่าแต่ละมัดมีเท่าไหร่คะ มีสิบใช่ไหมคะ อ่า สิบ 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 นั่นก็คือหนึ่งกอง สองกองสามกองแต่ละกองจะมีจำนวนยี่สิบนะคะมันซ้ำกันเท่าไหร่คะสามกองก็คือสามคูณเท่าไหร่เอ่ยแต่ละกองมีจำนวนยี่สิบใช่ไหมคะนี่ยี่สิบมัดอ่ายี่สิบแท่งนะคะก็คูณยี่สิบซ้ำกันสามกองก็ คือสามคูณกับแต่ละกองมันมียี่สิบก็คูณยี่สิบนะคะมันก็เท่ากับเท่าไหร่คะยี่สิบบวกกันสามครั้งใช่ไหมคะบวกกันสามครั้งก็คือยี่สิบบวกยี่สิบบวกยี่สิบได้ผลลัพธ์เป็นหกสิบนะคะ อ่าเรามาดูนะคะอันนี้เป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับสิบ ยี่สิบ สามสิบอ่าไปเรื่อยๆนะคะจนถึงเก้าสิบนะคะกอไก่หนึ่งคูณสิบได้เท่าไหร่คะ อ่าอันนี้เราจะไม่หาทั้งหมดนะคะแต่เราจะทำอ่าดูตัวอย่างทำตัวอย่างให้ดูนะคะสองคูณสิบเป็นยี่สิบ สามคูณสิบเป็นสามสิบนะคะ หนึ่งคูณยี่สิบเป็น ยี่สิบ สองคูณยี่สิบเป็นสี่สิบ สามคูณยี่สิบเป็นหกสิบ อ่ะเดี๋ยวคิดแค่นี้พอนะคะแล้วให้นักเรียนดูนะคะ ว่านักเรียนจากการคูณแบบนี้นักเรียนสังเกตเห็นอะไร หนึ่งคูณสิบเป็นสิบ สองคูณสิบเป็นยี่สิบ สามคูณสิบเป็นสามสิบ ต่อไปหนึ่งคูณยี่สิบเป็นยี่สิบ สองคูณสี่สิบอ่ะสองคูณยี่สิบเป็นสี่สิบ สามคูณยี่สิบเป็นหกสิบอ่ะนักเรียนดูนะคะ ดูตัวเลขนี้กับตัวเลขนี้ อ่ะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะคะ เป็นไงเอ่ย สองคูณสองได้เท่าไหร่คะ ได้สี่ สองคูณหนึ่งได้สอง สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณสองได้หก การคูณแบบนี้เป็นไงคะ เราเอาแค่ตัวนี้ ตัวอันนี้คือตัวเลขหลักเดียวใช่ไหมคะ คูณกับหลักข้างหน้าใช่ไหมคะ มันได้หกใช่ไหมคะ สามคูณสองเป็นหก แล้วเราก็ใส่ศูนย์ข้างหลังนะคะ เลขหกก็คือสามคูณยี่สิบเท่ากับหกสิบนะคะ อันนี้เป็นการคูณเลขหนึ่งหลักนะคะ กับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปจนถึงเก้าสิบเรื่อยๆนะคะ จากเมื่อกี้อ่าเราลองมาดูอันนี้บ้างนะคะ อย่างเช่นสามคูณห้าเป็นสิบห้านะคะ เราก็ใส่ไว้ข้างหน้า แล้วก็เติมเลขศูนย์ข้างหลังนะคะ อันนี้คือเป็นหลักการคูณนะคะ ง่ายๆนะคะจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ นั่นก็คือตัวเลขข้างหลังเป็นไงคะ เลขสองหลัก ตัวเลขข้างหลังมันเป็นศูนย์ใช่ไหมคะ สามคูณหกมันเป็นสิบแปดใช่ไหมคะ แล้วก็เอาศูนย์มาใส่ข้างหลัง อ่ะ สามคูณหกสิบก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้เป็นหลักการคูณเลขหนึ่งหลักกับจำนวน สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง เก้าสิบ นะคะ อ่ะถ้าเราหาแบบนี้เป็นไง นานไหมคะ แปดคูณเก้าสิบ ก็คือการนำเอา เก้าสิบ เนี่ยมาบวกซ้ำกัน แปด ครั้ง ถ้าเราหาแบบนี้เป็นไง นานมากเลยใช่ไหมคะ อ่ะเขาบอกว่าได้คำตอบเท่าไหร่นะ กว่าจะได้คำตอบช้าจัง น่าจะมีวิธีคิดที่เร็วกว่านี้ อ่ะนักเรียนคิดว่ามันมีวิธีคิดที่เร็วกว่านี้ไหมคะ จากที่เราทำแบบฝึกหัดไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ที่ครูบอกว่า อ่า ยี่สิบคูณ อ่า สองคูณสามสิบ มันเท่ากับเท่าไหร่คะ ให้เอาตัวเลขนี้ ตัวเลขข้างหน้าเป็นไงคะ คูณกัน สองคูณสาม เป็น หก แล้วเราก็นำศูนย์นี้มาใส่ข้างหลังนะคะ ดังนั้น สองคูณสามสิบ มันจะเท่ากับ หกสิบ นะคะ หรือว่าจะเป็น สี่คูณสามสิบ นะคะ อ่ะ เอา สามคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม สี่ เหลือ สี่คูณสาม มันเป็น สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็นำเอาศูนย์เนี่ยมาใส่ข้างหลัง ดังนั้น สี่คูณสามสิบ มันจะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ อันนี้เป็นข้อสรุปนะคะ จำนวนใดคูณกับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ จะหาผลคูณได้จาก การนำจำนวนนั้นคูณกับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตามลำดับแล้วเติม ศูนย์ หนึ่ง ตัวต่อท้ายนะคะ นั่นก็คือการนำเอาจำนวนนั้นเนี่ยคูณกับเลขโดดข้างหน้านะคะ อ่าอันนี้มันเป็นสองหลักใช่ไหมคะเป็นหลักสิบเราก็เอาจำนวนนั้นอย่างเช่น สองคูณกับ สิบนะคะเราก็เอาจำนวนนั้นก็คือสองคูณกับเลขโดดข้างหน้าก็คือหนึ่งใช่ไหมคะสองคูณหนึ่งเป็นสองแล้วก็เอาศูนย์เนี่ยมาต่อท้ายหนึ่งตัวนะคะมาเติมหนึ่งตัวสองคูณสิบก็จะเท่ากับยี่สิบนะคะการคูณจำนวนเยอะๆนะคะจนถึงเลขเก้า เก้าสิบก็เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นหลักการคูณนะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะเราทำไปเมื่อกี้แล้ว ให้หาผลคูณต่อไปนี้นะคะเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ เก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าคูณหนึ่งได้เก้าเพราะว่าจำนวนใดๆใช่ไหมคะยกเว้นศูนย์คูณกับหนึ่งจะได้จำนวนนั้นเก้าคูณหนึ่งได้เก้าแล้วเก้าคูณกับสิบล่ะคะ อันนี้เอาเลขโดดข้างหน้าคูณกันใช่ไหมคะ ก็ได้เก้าแล้วก็เอาศูนย์มาต่อท้ายมาเติมหนึ่งตัวก็จะเป็นเก้าสิบ อันนี้ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ สอง หกคูณสองเท่ากับ สิบสอง เอาสองบวกซ้ำกันใช่ไหมคะ หกครั้งก็จะเป็นสิบสอง อันนี้เอาเลขโดดหกคูณยี่สิบจะเท่ากับเอาเลขโดดข้างหน้า คูณกันได้สิบสองใช่ไหมคะอันนี้เราหามาแล้วแล้วก็เติมศูนย์นะคะต่อท้ายหนึ่งตัวหกคูณยี่สิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ข้อคอควาย สี่คูณสี่แล้วก็สี่คูณสี่สิบได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสี่คูณสี่เป็น สิบหกนะคะแล้วก็ สี่คูณสี่สิบ เราคิดมาแล้วสี่คูณสี่ได้สิบหก เติมศูนย์ข้างหน้าเอ้ยเติมศูนย์ข้างหลังหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ สี่คูณสี่สิบได้หนึ่งร้อยหกสิบต่อไปข้ององูนะคะอันนี้ไม่คิดไม่หาตัวหน้าให้เราละให้เราหาเองนะคะสามคูณห้า สามคูณห้าสิบอ่าเอาเลขโดดข้างหน้านะคะคูณกันสามคูณห้าเป็นสิบห้าเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวสามคูณห้าสิบจะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อจอจานเจ็ดคูณแปดสิบ คิดได้จากเจ็ดคูณแปดก่อนเจ็ด แปดเป็น ห้าสิบหก เติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวดังนั้นเจ็ดคูณแปดสิบจะเท่ากับห้าร้อยหกสิบ อ่าอันนี้น่าจะเข้าใจนะคะไม่ยาก อ่าวันนี้นะคะเราก็เรียนจบเรื่องนี้ไปแล้วใช่ไหมคะเราเรียนเรื่องการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลักใช่ไหมคะบทอ่าเรื่องนี้จะมีการคูณจำนวนใดๆกับศูนย์ อย่างเช่นศูนย์คูณยี่สิบสามหรือว่าห้าคูณศูนย์ไม่ว่าจำนวนใดๆจะคูณกับศูนย์มันจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสรุปนะคะเรื่องการคูณจำนวนใดๆกับศูนย์มันจะได้ศูนย์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะไม่เหมือนหนึ่งใช่ไหมคะถ้าหนึ่งคูณกับจำนวนใดๆอย่างเช่นหนึ่งคูณเก้า หรือว่าสิบห้าคูณหนึ่งมันจะได้เท่ากับจำนวนนั้นก็คือหนึ่งคูณเก้าได้เก้า สิบห้าคูณหนึ่งได้สิบห้าแต่เมื่อ อ่าหนึ่งมาคูณกับศูนย์มันจะได้เท่ากับศูนย์เพราะว่าศูนย์คูณกับจำนวนใดๆมันจะได้ศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็การคูณจำนวนใดๆกับจำนวนสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบไปเรื่อยๆจนถึงเก้าสิบ อย่างเช่นนะคะ อ่า สองคูณยี่สิบนะคะเราจะคิดได้โดยการนำ จำนวนนั้นใช่ไหมคะคูณกับเลขโดดข้างหน้า สองคูณกับสองเป็นสี่แล้วเราก็จะเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวสองคูณกับยี่สิบก็จะเท่ากับสี่สิบนะคะหรือว่าอาจจะเป็นสาม คูณกับ ห้าสิบแล้วก็นำจำนวนนั้นก็คือสามใช่ไหมคะคูณกับเลขโดดข้างหน้าสามคูณห้าก็เป็นสิบห้าแล้วเราก็จะเติมศูนย์ข้างหลังนะคะเติมศูนย์ต่อท้ายหนึ่งตัวสามคูณห้าสิบก็จะจะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเอาวันนี้ฝากให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะบทเรียนวันนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาด้วยนะคะแล้วก็จะมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ